จะเอาเรี่ยวแรงมาจากไหน วันนี้เป็นอาหารแห่งอนาคต โปรตีนสารสกัดจากพืชแท้100%ภายใต้แบรนด์ของเด็กแบรนด์นี้ผู้ไทยมา17 ปี เป็นโปรตีนสะอาดนะเป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองถั่วลันเตาและข้าวสาลีที่มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อ มวลกระดูกเหงือกและฟันทำให้มีแรงมีกำลังวังชาทดแทนการทานเนื้อสัตว์ได้100%วันนี้นะฮะ1กระปุก1กระป๋อง200,000 มิลลิกรัมหอมหวานมันอร่อย ความหวานเราใช้หญ้าหวานไม่ต้องเติมน้ำตาลขึ้นนะครับปกติราคา690 บาทแต่โปรโมชั่นวันนี้เหลือ190 5กระปุก1ล้านมิลลิกรัมรับประทาน100 วันปกติราคา 4,450 บาทไม่ต้องจ่ายพ่อจ๋าแม่จ๋าพิเศษตอนนี้เพียง 1,690 บาทย้ำ1,690 บาทเท่านั้นโทรด่วนตอนนี้ที่เบอร์ 1781 โทรมาเลยนะ 1781 โปรโมชั่นนี้จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยครับอย่าลืมนะฮะดูแลใส่ใจรับประทานอาหารให้ครบ
โทรไปหาลุงสิริสลวยน้องอุ่นนั่น ลองพูดดูซิมันจะพาไปไหม
เป็นอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เอะอะเราเอะอะเราพูดต้องการลูกตัวเองนี่
หอมชัดเจนริ้วคอนเฟลกสุดลงตัวไอศครีมรสนมเข้มข้นพร้อมคอนเฟลกกรุบ
ถ้ามีปัญหาเรื่องไหนก็โทรศัพท์มาหาพี่บรรจงครับผม
ครับ
แก้ปัญหาได้ทุกเรื่องครับ
เอากัมพูชาก็ดูเหมือนกันทักทายเลย
อ่า อ่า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 
นะครับ ปรากฏว่าเนี่ยโหทำกว่าจะเสร็จใน2 ชั่วโมงนะ
อืม
จังหวะนั้นเองครับลูกค้าหัวทองเนี่ยบอกว่าเนี่ยจะไปกดเงินที่ธนาคารที่ตู้ ATM ให้นะ ระหว่างนั้นเนี่ยเธอก็มัวแต่วุ่นกับลูกค้ารายอื่นอยู่ ทางลูกน้องบอกว่าเหลือบไปเห็นว่าหัวทองเนี่ยกำลังวิ่งกำลังเขาเรียกอะไรเรียกวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยหลบหนี
ครับ
เธอก็เลยวิ่งตามไปแล้วก็เรียกวินเนี่ยไล่ตามนะฮะจนกระทั่งมาถึงเนี่ย แถวแถวแยกพระพรหมมาตามมาทันนะแล้วก็มีการถกเถียงกันอย่างที่เห็นในคลิปนี้ สุดท้ายนะ จะขอจ่าย200 เจ้าของร้านไม่ยอมนะครับ
ค่ะ
คุยไปคุยมาบอกว่าจะจ่ายแค่250 บาท
อืม
เจ้าของร้านก็ไม่รู้ทำไงก็ยอมรับเงินมา250แต่ว่าก็เอาคลิปนี้มาโพสต์เตือนภัยเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อย
ก็คนพาตอนแรกเขาต้องการมาทำเล็บเท้าก่อน แต่เนื่องจากว่าเล็บเท้าเขาอะมันทำไม่ได้ เขาว่าเล็บเท้าเป็นเชื้อรา เขาก็เลยบอกว่างั้นก็ทำเปลี่ยน
ของโรงพยาบาลกระบี่เนี่ยเขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น 17 มกราคมที่ผ่านมารถพยาบาลของโรงพยาบาลกระบี่เนี่ยก็คือเพิ่งจะไปส่งผู้ป่วยที่ภูเก็ตมาแล้วระหว่างทางก็เห็นว่ารถคันนี้ขับมาในสภาพ ไฟลุกมาตลอดทางแบบนี้หนีแน่ๆเลยนะก็ขับตามช่วยเจ้าหน้าที่ค่ะขับตามแล้วก็แจ้งข้อมูลให้ตำรวจทราบอยู่ตลอดจนกระทั่งตำรวจตามมาแล้วผู้ชายคนนี้ยอมทิ้งรถหนีไปตามคลิปเนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังรองผู้กำกับ ก็ไม่รู้จะตามจับคนร้ายก็หนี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 สุดท้ายกลายมาเป็นอย่างภาพเนี่ยค่ะทิ้งรถแล้วก็หนีเข้าป่าไปตอนนี้รถของผู้เสียหายเนี่ยถูกส่งกลับไปแล้วนะคะ